อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องบ้านร้าง7หลัง สมัยเด็กผมกับเพื่อนมักจะชวนกันไปล่าท้าผีตามบ้านร้างบ่อยๆ ไม่ว่าจะลือว่าหลอนแค่ไหนก็ไปมาหมด แต่มีอยู่แห่งหนึ่งที่ไม่มีใครลืมได้ เพราะมันเป็นบ้านร้างที่ถูกขนานนามว่า บ้านร้าง7หลัง ที่ตอนเช้าเห็นแค่6แต่พอกลางคืนกลับมี7หลัง เรื่องมันเริ่มจากไอ้ตั้มหัวโจกของกลุ่มที่มักจะชอบหา location แปลกๆให้เพื่อนๆไปลุยกัน วันนั้นมันเสนอให้ไปพิสูจน์บ้านร้างนี้ด้วยตัวเอง เพราะเคยมีคนอ้างว่าไปนับมาแล้วตอนเช้ามี6จริงๆ แต่กลางคืนพอนับ มี7คืนนั้นเราขี่มอเตอร์ไซค์กัน3คัน มีเพื่อนๆซ้อนท้ายกันจนครบ6คน พอไปถึงจุดทางเข้าหมู่บ้าน บอส เพื่อนอีกคนในกลุ่มก็มองเห็นอะไรบางอย่าง เฮ้ย เหมือนมีคนนอนก้มหน้าอยู่ที่ป้อมยามพะวะ แม้จะเห็นแค่เงาลางๆที่โต๊ะเก่าๆ ข้างป้อมยามเพราะตอนนั้นก็ราวๆ2 ทุ่มกว่าแล้ว แต่ก็ไม่มีใครสนใจมาก พวกเราขับรถเข้าไป เริ่มนับบ้านกันทีละหลัง 1 2 3 หลังที่ 4 หลังที่ 5 จนไปถึงสุดทาง ทุกคนเงียบ อ้าว นี่มัน7หลังจริงๆนี่หว่า แต่ไม่มีใครเชื่อตั้มหรอก มันเลยตัดสินใจลงจากรถ เดินไปถ่ายรูปบ้านหลังที่7เพื่อเป็นหลักฐาน เพื่อนๆก็เลยแกล้งกัน วางแผน ขับรถหนีออกไปหน้าหมู่บ้าน ให้ตั้มตกใจเล่นๆ ทันทีที่ตั้มเดินเข้าไปใกล้ๆบ้านหลังที่7ทุกคนก็เร่งเครื่องหายไปในความมืด ทิ้งให้ตั้มยืนงงๆอยู่คนเดียว เฮ้ย รอกูก่อนวะ เสียงตะโกนของตั้มดังขึ้น แต่มันก็ต้องตัดใจเดินออกมาคนเดียว ขณะที่กำลังเดินกลับ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากบ้านหลังที่7เสียงคนทะเลาะกัน เสียงขว้างของ แล้วตามด้วยเสียงเด็กเล็กร้องไห้ ตั้มพยายามเมินเสียงนั้นรีบเดินให้เร็วที่สุด แต่แล้วก็มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิง ดังออกมาจากในบ้าน มันตกใจจนขาแทบทรุด แต่ก็ฮึบวิ่งสุดชีวิต ผ่านบ้านแต่ละหลัง ในจังหวะที่วิ่งผ่านนั้น มันเหมือนเห็นเงาสีดำและสีขาวสลับกัน ยืนอยู่ตามบ้านแต่ละหลังที่ผ่าน น้ำตาเริ่มไหล แต่ก็ยังวิ่งต่อ จนกระทั่งมองเห็นเพื่อนๆจอดรออยู่ที่หน้าหมู่บ้าน แต่แล้วสายตาของตั้มเหลือบไปเห็นที่ป้อมยามเก่าๆอีกครั้ง มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ และเธอกำลังกวักมือเรียกตั้ม ตั้มหยุดนิ่งทันทีเหมือนทุกตรึงตัวเอาไว้ ตั้มรีบมาดิวะ เพื่อนๆตะโกนเรียก เม่นเริ่มรู้สึกแปลก เลยชวนเพื่อนเข้าไปรับตั้มเพราะเห็นมันยืนนิ่งอยู่นานเกินไป เมื่อเข้าไปถึงเม่นถามว่า เฮ้ย เป็นอะไรวะ ไม่รีบออกมาล่ะ ตั้มสั่นๆ ก่อนตอบว่า มองไปที่ป้อมยามดิ เห็นผู้หญิงกวักมืออยู่ปะ เพื่อนๆหันไปมองตาม แต่ไม่มีใครเห็นอะไรเลย เสียงหัวเราะดังขึ้น ทุกคนคิดว่าตั้งคงหลอนไปเอง แต่ก่อนจะหันหัวรถกลับ ทันใดนั้นเอง มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง วิ่งผ่านพวกเราไปเฉยๆ จากไหนก็ไม่รู้ เขาวิ่งตรงไปที่ป้อมยาม แล้ว เงาดำๆบางอย่างโผล่มาอุ้มเด็กคนนั้นไว้ แล้วล้มลงหายไปในป้อมยามต่อหน้าต่อตา ทั้งเด็ก ทั้งเงาดำนั้น หายไปเลย ทุกคนเงียบสนิท ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา หลังจากเริ่มได้สติ พวกเราก็รีบบิดคันเร่งกลับบ้านกันแทบไม่ทัน และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้ากลับไปพิสูจน์อีกเลยว่า บ้านร้างแห่งนั้น ตอนกลางคืน มี7หลังจริงหรือเปล่า